รู้ไหมว่าเพียงแค่เราเดินวันละ สามสิบ นาที สามารถเปลี่ยนพลังงานชีวิตของเราได้ เราไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะ แค่ลุกขึ้นออกไปเดิน พลังชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว มีงานวิจัยมากมายพบว่า การเดินเพียงวันละ สามสิบ นาที จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ความดัน เบาหวาน และไขมันในเลือดสูงได้จริง
ฝากไปช่วยหน่อย
ตอนที่เราเดิน หัวใจจะเต้นเร็วขึ้น แรงขึ้น เลือดก็สูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น ร่างกายจะเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงขึ้น สมองก็จะหลั่งเอนโดรฟินออกมา ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย จิตใจก็มีความสุขขึ้น การเดินไม่ได้เปลี่ยนแค่ร่างกายเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนใจของเราด้วย แค่เราเดินวันละ สามสิบ นาที เรากำลังให้อาหารใจ ให้ออกซิเจนกับสมอง ให้พลังชีวิตกับตัวเราเอง ทุกก้าวของการเดินคือพลังชีวิต เราอาจเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆในวันนี้ เพื่อพลังชีวิตที่ดีในวันหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ไปให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะ ด้วยรักจากครูรัฐเกษียณแบบแพทย์สี่